ทนคุยเรื่องเราได้ไม่นานเสียงดัง ว่ารำคาญเกินหลุดคำนั้นยืนยันว่าจะไป คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ แค่เธอไม่เก็บฉันไว้ในหัวใจ คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ เมื่อเธอเลือกเก็บรักเขามาแทนที่ใจ เยื่อใยบางบางฟางเส้นสุดท้าย เมื่อเธอตั้งใจทำลายหนักเบาก็ขาดอยู่ดี เมื่อใจเข้มแข็งไม่พอ เจ็บก็จะรอเธออยู่ตรงนี้ คำว่าเราจบกันฉันนั้นเข้าใจดีแต่ยังไม่มี วิธีจะลืมเธอ สวัสดีพี่ๆที่อยู่ทางด้านข้างแล้วก็ทางด้านหลังด้วยนะจ๊ะ โบกไม้โบกมือทักทายกันได้เนาะ ขอบคุณค่ะ วันนี้อุตส่าห์เอาลูกมาด้วยเนาะ ขอบคุณครับ คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ แค่เธอไม่เก็บฉันไว้ในหัวใจ คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ เมื่อเธอเลือกเก็บรักเขามาแทนที่ใจ เยื่อใยบางบางฟางเส้นสุดท้าย เมื่อเธอตั้งใจทำลายหนักเบาก็ขาดอยู่ดี เมื่อใจเข้มแข็งไม่พอ เจ็บก็จะรอเธออยู่ตรงนี้ คำว่าเราจบกันฉันนั้นเข้าใจดีแต่ยังไม่มีวิธีจะลืมเธอ ใจดวงนี้ยังไม่มีวิธีลืมเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณสำหรับเงินรางวัลด้วยนะคะ เอ๊ยยังไงนะ ตายแล้ว สาวๆกลุ่มนั้นยังไงเนี่ย เขานัดกันมาแน่ๆเลยเนาะใช่ไหมจ๊ะ นะ ขอบคุณด้วยกันละกันนะคะวันนี้ที่มาให้กำลังใจกันด้วยนะคะคำที่สองจบไปแล้วเนาะคำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บคำที่สามต่อกันเลยกันละกันนะคะคำขอจากว่าที่คนถูกทิ้ง